ยกจานสุดท้ายมา
จานสุดท้าย
จานสุดท้าย
จะไม่ได้กินแล้วเหรอ
คืออะไร
หมดแล้วเหรอ
ตามธรรมเนียมของงานเลี้ยงในวัง อาหารได้ยกมาวางครบแล้วเหตุใดยังมีจานสุดท้ายอีก
เสิร์ฟจนครบแล้วนะมีอะไรมาเสิร์ฟอีกด้วย
แล้วมาโต๊ะจีนทำไมจะมีจานสุดท้ายด้วย
อะไรกัน
นี่มันคืออะไรอะฮะ
ผมไม่เคยเห็น
ถามข้าเลยข้าจะ
ไม่รู้สิไม่เคยเห็น
ข้าวราดเต้าหู้
ข้าวราดเต้าหู้คืออะไรฟังดูแล้วไม่ค่อยน่ากินเลยอาจารย์
สถานที่ที่ศิษย์พี่ของข้าดำรงชีวิต หากมีคนตาย ญาติครอบครัวของผู้ตายจะวางอาหารที่ทำจากเต้าหู้จนเต็มโต๊ะเชิญสหายของผู้ตายมาร่วมงานเลี้ยง ในงานเลี้ยงจะไม่มีอาหารที่ทำจากเนื้อ จะมีเพียงจานอาหาร ที่ทำจากเต้าหู้หลากหลายเท่านั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือเต้าหู้ราดข้าวที่อยู่ตรงหน้าของพวกท่าน กินเต้าหู้ทำให้อายุยืนยาว ผู้ตายจากไปแล้ว ผู้ที่อยู่ยังต้องใช้ชีวิตต่อไป หวังว่าเมื่อทุกท่านได้กินเต้าหู้ราดข้าวชามนี้เข้าไปแล้ว นับแต่วันนี้ไป จะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเทียนฉี ได้อย่างมีความสุขต่อไป
ที่ชิงโจวของข้า หากเจ้าของบ้านเชิญไปกินงานเลี้ยงเต้าหู้ แขกจะไม่สามารถปฏิเสธได้ ถึงยังไง ผู้ตายคือคนที่ยิ่งใหญ่มากที่สุด ทุกท่านคิดว่ายังไง
อืม มามามา
งั้นเราก็กินมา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 กินเถอะเอออย่าคิดมาก
กินได้นะ
เออ อืม มหาราชครู
โอ้เย่
หากข้าจำไม่ผิด มหาราชครูเป็นคนทิทักษิณใช่หรือไม่
ใช่แล้ว ที่บ้านเกิดของข้า เมื่อคนตายไปแล้ว ก็จะได้กินข้าวราดเต้าหู้หนึ่งถ้วย แต่พอมาถึงเมืองเทียนฉี่แล้วก็ไม่ได้กินข้าวราดเต้าหู้เช่นนี้มานานหลายปีแล้ว หวังว่าหากข้าตายไป ทุกท่านจะกินข้าวราดเต้าหู้เพื่อข้าเช่นกัน
เอากินกินกิน
อืม อืมอร่อย
กินเลยกินเลย
กินเลย
กินกินกัน
กินแล้วดื่มด้วย
รสชาติใช้ได้เลยล่ะ
เลย
กินทั้งดื่มแล้ววันนี้ของฟรี
ทางมิน เอามาให้ข้าเถอะ
ถ้าจะกินพวกเจ้ากินไปเถิด หลงเสีย พวกเราไปกันได้แล้ว เจ้าคิดจะทำอะไร
เหตุใดถึงไม่กินข้าวราดเต้าหู้
ศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าตาย และมันเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย
ถ้างั้นในไม่ช้าเจ้าก็จะได้รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเจ้าหรือไม่
น่าสนใจยิ่งนะ ข้าข้าณที่แห่งเนี้ยเหรอ
เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าอย่างนั้นเหรอ
เทียนีรุย เชิญเจ้าออกไปก่อน เรื่องศิษย์พี่ใหญ่ ข้าจะหาข้อสรุปให้พวกเจ้าเอง เรื่องของที่นี่ต้องเชื่อฟังข้า
ได้
เอายังไงล่ะ
เขาทำอะไรกัน
เสด็จแล้ว
เสด็จ
เต้เสด็จมาด้วย
ฮ่องเต้เสด็จเฮ้ย
ถวาย
บังคม
เจ้ากลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
ได้ยินว่า อาการป่วยของเจ้าหายดีแล้ว
หายแล้ว
หายแล้วก็ดี กินข้าวแล้วหรือยังล่ะ
กำลังเตรียมเลิกงาน
ยังมีอาหารเหลืออีกหรือไม่ข้า หิวแล้ว
เหลือแค่ข้าวราดเต้าหู้แล้ว
เอามาให้ข้าชิมสักถ้วยสิ ข้าเคยได้ยิน หลันเย่เล่าถึงสิ่งที่เขาได้พบเห็นระหว่างท่องพเนจร ดังนั้นชูเหอ มีคนจากไปอย่างนั้นเหรอ
ศิษย์พี่ของข้า
เจ้าโตแล้ว ข้าจะไม่สั่งสอนเจ้าเหมือนในตอนนั้นอีก อยากทำอันใด ก็ ไปทำเถอะ
ได้
พวกเจ้าทั้งหลายลุกขึ้นเถิด ข้าไม่ได้เจตนา จะมาทำลายบรรยากาศของพวกเจ้าทุกคน เพียงแค่ข้ากับลูกชายคนนี้ไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว ฉะนั้น ข้าก็ไม่อยากรบกวนเวลาของผู้ใด ข้าอยากจะคุยกับเขาสักหน่อย พวกเจ้าทุกคน ได้โปรดเห็นใจข้าด้วย
กระหม่อมมิบังอาจ
ไปกันเถอะ
ฝ่าบาท
หัวจีน เจ้าอยากอยู่ต่อเหรอ
ที่นี่มีสหายของหม่อมฉันอยู่หม่อมฉันไม่เจอพวกเขานานแล้ว
เอาเช่นนั้นก็ได้ เดี๋ยวพอดึกแล้วก็ให้เย่หลีพาเจ้ากลับวังเถอะ
ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท
ยกเกี้ยว
ทรงเสด็จฝ่าบาท เลิกงานเลี้ยง
งานจบ รีบไปกันดีกว่า ข้าวได้เวลากลับบ้านแล้วส่วนเราก็บ้านใครบ้านมัน
หายใจหายคอไม่
เขายังคงเป็นบุตรที่ถูกตามใจมากที่สุดเพียงหนึ่งเดียวในเมืองเทียนฉี
ก็เป็นเช่นนี้มาโดยตลอดนั่นแหละ
ไปพักที่สำนักหอดูดาวหลวงสักประเดี๋ยวดีหรือไม่
แก่ข้ายิ่งนัก
เชิญมหาราชครู
เชิญท่านราชครู
<laughs>
เหตุใดตอนแรกพี่รองไปรับเจ้าที่เมืองเสือเย่ เจ้าถึงไม่ยอมจากมา แต่ในตอนนี้ถึงได้กลับมาแล้ว
ข้าชอบที่จะเลือกด้วยตัวข้าเอง
เรื่องของศิษย์พี่ของเจ้าข้ารู้หมดแล้ว
ไม่ว่ายังไง คนผู้นั้นที่อยู่เบื้องหลัง ข้าจะต้องชดใช้ให้กับเขาเป็นแน่